ได้มีการติดตามผลงานของเด็กๆค่ะเชิญเลยค่ะ
จอจาตอตาปอปาออาคอขาพอผาพอผาฟอฝา
หอ
หอหา
คอ
ทอทา
คอคอ
คอคา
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 ทอ
ทอทา
นอ
นอนามอมา กากามอมานอนา
อ่านต่อ กามานา
กามานา
ออา
ออา
ทอ
ทอ
ทออาทา
ทอทายอยา
อาทายา
อาทายา
ตออาตา
ตอตามอมาหอหา
ออาอา
ออาอา
ตา
ตา
มา
มา
หา
หา
อา
อา
กออากา
กออากา
ตออาตา
ตอตา
ปออาปา
ตอปา
ออาอา
กออา
ขอ
คออาขา
อา อ่านเองเลย
ผออาผา
ผออาผา
ฝออาฝา
ฝออาฝา
หออาหา
หออาหา
คออาคา
คออาคา
ทออาทา
ทออาทา
นออานา
นออานา
มออามา
มออามา
กออากา
กออากา
มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
กออากา
กออากา
ไหนลองท่องสิ มอม้า มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
ออ่างกับสระอา
ออา
ออาอา
ออ่างลูก
ออา
งออา
แม่บอกว่าออ่าง
อาอะไร
ออาอา
ออาอา
ทออาทา
ทออาทา
ยออายา
ยออายา
ออาอา
ออาอา
ทออาทา
ทออาทา
ยออายา
ยออายา
ตออาตา
ตออาตา
มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
ออาอา
ออาอา
ตามาหาอา
อา
ตา
ตา
มา
มา
หา
หา
อา
อา
ขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่ส่งใบงานของเด็กๆ โดยการถ่ายรูปคู่กับใบงานเด็กๆนะคะ พร้อมการส่งคลิปวิดีโอดีๆ มาให้รับชมกันค่ะ เด็กๆกล้าแสดงออกมากขึ้น ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ แล้วเรามารับชมผลงานเด็กๆกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ